ที่บาซ่าอะไรพวกนี้นี่ <laughs> ลุยไปข้างหน้าตลอดครับลองยิงไกลดู
เข้ามาทำทีมนะครับ โค้ชแฮกเป็นผู้ช่วยนะโค้ชแฮกโค้ชมนัสวิน ที2ไม่ได้นะครับสำหรับชาญณรงค์แต่ก็ทำไปแล้วถึง6 แอสซิสต์นะครับ
ดู action ของสินทวีชัยนี่ดู มุ่งมั่นดีนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นกุนซือที่แหมยืนเต็มที่ครับยืนในกรอบ6หลาเรียกว่าใกล้ชิดลูกทีมมากตรงนี้อยู่ที่สราวุธครับ บังไม่มิดโดนแย่งแล้ว แล้วเลือกไม่ถึงเดเรอีกแล้วครับได้ชนรงค์เปิดมาตรงนี้เอาละได้เล่นแล้วครับเดเร ใหญ่ด้วยขวางเอาไว้มา <laughs> เรียบ ดูข้างล่างนะครับนี่แหละครับ ที่เครื่องติดแล้วนะครับฝากออกขวามาครับพงศกร ย้อนหลังกลับมาที่อามาดูโอ้อามาดูอัตราชไหวไหมยังไปได้ครับจังหวะตรงนี้แต่ว่าโดนรุมอยู่3นะครับ ได้ไหมโอ้โห
เล่นงานจากเกมสวนกลับได้
ว่าผู้เล่นคู่แข่งมาทางไหนนะครับด้วยแขนที่แขนกับหลังที่โก่งตัวกลางแขนบังเอาไว้เนี่ยครับ โดนเลาะไปเรื่อยครับยังได้อยู่ดึงเข้าขวาดึงเข้าขวาแต่ช่องไม่มีหัวกะโหลกขอยิงก่อนละครับมา ฉลับด้วยผู้ตัดสินให้เป็นบอลเต็มมุมครับ
มีโอกาส จังหวะปั๊มแล้วเอาไม่อยู่นะครับเราจังหวะพลิกมาก่อนที่จะไหลมาถึงนกรได้ซัดจากแถว2ตรงนี้ก็หลุดไปพอสมควร
ฝากเข้ามา จะให้สันติราชนะครับแต่ว่าไม่ถึงแต่ว่าของตรานี่ปะทะทีไรเสร็จทุกทีครับ ชนรงค์ห่างตัวแล้ว ยังคงเป็นเกมของว่าเลือกคืนนพคุณเลยทีเดียว ยาวขึ้นมาโดนดักหมดแล้วครับโอ้แต่หลบสวย ไม่ล้ำนะ แล้วตรงนี้ก็ ขึ้นมาซ้ายใหม่ครับ พลิกตรงนี้นี่ ยังไม่สุดครับเราถ้าไม่เห็นทางด้านของริมชายุกกับทางด้านฟิลเลสันได้เล่นคู่กันเลยนะครับวันนี้เนี่ยสงชัย เปิดโด่งขึ้นมาหัวกะโหลกได้แล้วครับสันติภาพแม่แต่ว่าโดนปั๊มไปได้จิ้มออกขวา งานนี้จะไปถึงครับเสาไกลแต่นพคุณปัดออกมาตรงนี้โดนยิงสวน ไปไม่ถึงไหน
ชลบุรี
เปิดโค้งมาเสาไกลได้มงแม่แต่ว่า บอลยาวดูนะครับ แต่คราวนี้ก็ ไปไม่ถึงด้านบนครับ
เกมกลับมาลุยต่อเอ้าแล้วให้ลูกนี้ไม่ดีฮะมาดู มาหาโดนจิ้มนิดหนึ่งอะแต่พงเกมเดินต่อนะครับ
เอามาดูตาร่าบังแล้วไปครับ ให้เข้ามาในก็ไม่เข้าใจกันเหมือนกันเลยครับสองทีมเนี่ย เล่นอะไรที่มันดูซับซ้อนหรือว่าเล่นอะไรที่จะต้อง เกมเดินต่อนะครับ
จะแหวกไปตรงนี้แล้วโดน เบรกนะครับ
วางออกมา เปิดมาตรงนี้ ยังไม่ได้ครับ ฉัตรมงคล แต่นี่ก็วางยาวอย่างเดียวเลยนะครับไม่เก็บบอลครับเอาบอลตกโอ้โหเลยไปหมด ยศกรเก็บไม่ได้